ສະບາຍດີ ທຸກຄົນ ມື້ນີ້ກັບມາພົບກັບນ້ອງອູອີກແລ້ວເນາະ ພົບກັບສາວນ້ອງอู่ล้องชาน
ສະບາຍດີ
ตอนนี้เราอยู่ที่ຫົງສາ
อุ้ย ใจ
ດຽວວັນນີ້ພວກເຮົາຊິຫົງສອງຄົນຕາມຄຳຮຽກຮ້ອງຂອງຄົນໜຶ່ງເນາະ ບໍ່ແມ່ນຫຼາຍຄົນ <laughs> ທີ່ ຮຽກຮ້ອງ ເຂົ້າມາບອກວ່າໃຫ້ເຮົາພາໄປກິນໝາກສົ້ມຢູ່ປ່າແຫ້ວແດ່ ໄປກິນສົ້ມໝາກຫຼອດຢູ່ປ່າແຫ້ວ ປ່າແຫ້ວໃນຄວາມໝາຍຂອງຫົງ ເປັນຄຳຂອງຫົງສາວ່າປ່າແຫ້ວ ໃນບ້ານນ້ອງອູເອີ້ນວ່າປ່າຊ້າເນາະ
ยืนนิ่งครับ ไปแฮวปลาซ่าเดียวกัน
ປ່າແຫ້ວປ່າຊ້າອັນດຽวกัน แต่ว่าบ้านน้องอูสิบ่เอิ้นป่าแห้วเนาะ สิเอิ้นป่าຊ້າ ແລ້ວວັນນີ້ພວກເຮົາກຳລັງຊິແຕ່ງແຈ່ວໄປກິນໝາກຫຼອດຢູ່ປ່າຊ້າເນາະ ກິນໝາກຫຼອດຢູ່ຫົງສານີ້ຊິມີໃບຜັກທຽມ ແລ້ວກໍໄປເຮືອນອ່າໝູ່ນີ້ຊິໄດ້ກິນໃສ່ໃບຜັກກະຫຼ່ຳເນາະ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ ບໍ່
แม่นผักกะหล่ำข้อยหักกินครั้งแรกเลยครับ
ແມ່ນບໍ່ ອັນເຮົາຊິພາກັນມາກິນໝາກສົ້ມຢູ່ປ່າຊ້າ ແລ້ວກໍຊິ ຕຳ ແຈ່ວເຄື່ອງໄປ ເຄື່ອງໄປ
ตามมา ตามแจ่วของมันตำนี่ต้องเป็นแจ่วขิงสำหรับสิกินอันมักรอดนะต้องเป็นแจ่วน้ำที่เป็นแจ่วขิง
ເອີ ໃສ່ ປາແດກ
ขาดบ่ได้เลยนี่แต่ต้องไปล้างก่อนอันนี้
ໂອເຄ ໄປ ວັນນີ້ຕົວກຳລັງຊອຍຂີງລົງໄປໃນຄົກກັບໝາກເຜັດຊິຕຳໃສ່ກັນ
ตำมันมุนๆให้มันเข้าไปเนื้อแต่ว่าตำก็ค่อนข้างว่าหลายนิดนึงเพราะว่าได้คุยนะ
ອືມ
<laughs> แจ่วอันนี้มันต้องได้คุยแล้วก็เฮ็ดต้องเฮ็ดหลายนิดนึงเนาะ
ອືມ
แต่ว่าบักเผ็ดนี่เอาแต่คนมักเด้อคันบ่น่าจะใส่หลายเพราะว่าขิงมันเผ็ดอยู่แล้วนะ
ເອີ ແມ່ນ
ใส่หลายเอาเด้อโธ่น้ำตาไหลน้ำตารอง
ໄປ
เฮ้ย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 บาดมือหั่นเด้แล้วก็สิ่งที่ขาดบ่ได้
<laughs>
เวลาอันรถมันเตียวๆนะ
ເອົາ ນ້ຳບໍ່ມາ ກູ นึก
เวลารถมันเตียวๆนะมันรถมันบ่ตกห้องย้อนอันนี้ล่ะ
ອືມ ໄປຫຍັງ
ผงชูรส
ເອີ ໄປ <laughs> ໄດ້ຢູ່ນະ ໄດ້ຢູ່ ຄິດດົນບໍ່ມົກນີ້ ວ່າ
อ้าวมันก็บ่ได้หลายเนาะเพราะว่าแจ่วเราเฮ็ดหลาย
ເອີ ປ້າ ຕາ
โอ้ยตายๆๆรอๆๆๆตอแหลเด้
ຕອແຫຼແທ້ ຢືນໜຶ່ງ
บ่เราเฮ็ดหลายเด้มันบ่ได้เฮ็ดน้อย
ບໍ່ຕ້ອງໃສ່ນ້ຳຕານຫຼາຍ ບໍ່ມັກ
โอ้ข้อยมักข้อยมักหวาน
ຂ້ອຍບໍ່ມັກນະ
ข้อยมักนะ
ບໍ່ມັກ ໃສ່ ໂອ້ຍ ພໍແລ້ວ ພໍພໍພໍ ມັນຫວານ ຂ້ອຍບໍ່ມັກ ຂ້ອຍບໍ່ມັກ ກິນບໍ່ໄດ້
อืมกินส้มคันว่ามันมันบ่มีหวานแล้วมันบ่แซ่บเด้อู
ບໍ່ນະ ພໍແລ້ວ ພໍແລ້ວ ນົວໆ ແຊບກ່ອນ ພໍແລ້ວຕຸ້ຍເອີຍ
เอ้ยเอาพอก็พอเอา
ທຳໄປ
บ่คักเอานี่
ອ່ະ ມັນຕ້ອງໄປວາງລົງພື້ນນະ ຕຳແຈ່ວນີ້ ອ່ະ ເອີ อู้หอມເວີຍ ຫອມມາກ
หอมขิง
ອືມ นี่
ข่อยรู้สึกว่าการกินแจ่วส้มล่ะเฮ็ดอันนี้มันต้องแบบว่า ออกมันต้องหวานๆนะ
บอกเขาบอกมากหวานอู้มากนัวทุกคน
ได้อยู่นำเมกะลาเกตบ่ได้แล้วเจ้านะ
โอ้ยน้ำปลาหวานนั่น
อืม
ไม่อยากอยู่น้ำเราเด้
หืม
เขาไม่อยากอยู่น้ำเรา
พลาดละพลาดละอยู่เมกะลาเกตบ่ได้ละ
ไป เดี๋ยวทาตัวตำมันนี้เรียวกัน นี่สูตรตัวย่อยต้องมี
กะปิหน่อยนึง
กะปิหน่อยนึง
หอมๆ
หอมๆใส่ปลาแดก ตำเข้าไป
หอมๆเด้อจ้ายั่วๆจ้า
ส่งสีเข็มเนาะ
บ่เค็ม
ฮะใส่ปลาแดก
มันเฮาก็เอาน้ำตัดเอาเพราะว่าข่อยมักใส่น้ำหน่อยหนึงตัดความเค็มมันออก อันนี้เอามาออกเลยก็ได้ควัดออกมาแล้วก็จึงมาผสม
อ่ะ ใส่เขาใส่กล้องนี้ไปเนาะ อือหือ ใบมะเขือมดิไปหาเอาทางหน้าเอาเนาะ
แม่น
อืม
มันบ่ได้หลายเด้
อ่ะ
ใส่ปลาแดกนิดนึงคันว่าเจ้าอยากต้องสั่นๆก่อน
แมน เขย่าขวดก่อนดื่ม
อืมสปอนเซอร์นี่ก็บ่เคยมีเนาะ
อืมนั่นแหละ มาอยู่
ช่อง Oulongxan นี่เป็นจั่งใดวะ บ่ล่ะบ่อยากใส่หลายมันสิเค็ม
จางถึกๆนะทุกคน
อยากถึกๆนะ
อืม
ขอโฆษณาไม่จิ้มแจ่วก็ได้ล่ะ
ไม่เออโฆษณาไปจิ้มแจ่วไว้
พอค่าได้ค่าน้ำมัน เที่ยว มันบ่ได้หลายเดะอู
เออใส่มาเลย ใส่ข้าวคั่วเนาะอันนี้เนาะนี่ น้ำปลาใส่บ่
ใส่
อืม
พอแล้วอีหล่าพอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอ้โห
ใส่โรด
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเนาะ
มันเค็มก็ใส่หน้าน้ำตัดเอาเดี๋ยวจะว่านะ
ข้อยสิใส่น้ำตัดอยู่แล้วเพราะว่า
นี่
สิใส่ข้าวคั่วอีกนิดนึงเพราะว่ามันแหลวโพด น้ำตาลนี่ข่อยวะ
อืมค่อยพอดีแล้วเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ค่อยพอดีอะเดี๋ยว
เช็ดพร้อม
อ่ะทุกคนไปเจอกันอยู่ป้าแห้ว เจ้าแล้วแล้วจากที่แต่งเจ้าแล้วพวกเราก็เดินทาง จะไป ผีปราสาทเนาะ <laughs> หรือป้าแห้ว เพื่อไปกินส้ม ตัวบอกว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ตอนยังน้อยแล้วตัวซี่มักมาเลาะกินมักส้มอยู่ป่าซาบ่ตัว
แม่นแม่น ขี่มา
ไปอย่างค่อยบ่เข้าใจต้องมากินส้มอยู่ป่าซา
เอ้าความมักเนี่ยมันมีหกหลอดอยู่นี่เนาะ
เออแล้วพักเที่ยงก็สิรักเออทางท้องนาเนี่ยบอก
แม่นใช้คำว่ารักก็ได้
เออ
ถ้าใช้คำว่าขอเด็ดก็บ่เป็นหยัง
เออนี่เขาเห็นมากระทันตามทางที่ไปปราสาทเนาะ
เอาบ่
เอาอุ้ยตัวนั้นซะ
ตัวข้างหน้าใช่เนาะ
เออตัวทางหน้าซะ ปราสาทอยู่แถวนั้นนะทุกคน
มันอันนั้นทุกคนแบบว่าตะกี้นี่เวลามันสุกนี่ป๊าดโหเหลืองอ่องต้องเต็มเลย
นี่นี่นี่เอาอ่ะ
แต่เดี๋ยวนี้นี่บ่มั่นใจละว่าสิมีบ่คันบ่มีก็กินมาคัน
อืม อ้าวใช้คำว่าบ่มีบ่ได้เด้ เดี๋ยวเก็บมักทันก่อนตัวจับอยู่ เดี๋ยวเราต้องเก็บมักทันไปเนาะ มักทันนี่ก็เป็นมักทันอยู่แคม
มาทันกัน โอ้เอาหน่วยแน่ๆบักเหลือง
แคมไพ่แคมนาดีวะ
เอาได้บ่บ่ เบิ่งเบิ่งข่อยสิบอก
เทิงผู้หนึ่ง
นี่นี่หน่วยนี่นี่หน่วยนี่นี่
<laughs> ฟ้าแล้วก็เอาเองซะเยอะ
คือคือหนังอันแหยมด้วยเด้อดึงลงหน่อยนึง
โดดลงไปฮอดอันบอกว่าซีแล้วขึ้นมาคือหนึ่งบ่
เออ หน่วยนี่หน่วยนี่
นี่
หวาน
<laughs> เอาเพิ่นบอกให้ไปเก็บตัวบงหันเพิ่นเว้าคือเพิ่นฮู้จักเฮานี่แหละทุกคน
อืม ไปเก็บอยู่กรงนั้นดีกว่าไปไหม
แซ่บบ่ตัวส้มบ่
พอดีแทบ น้ำส้มหวานหวาน
ไป
พอละ
เออเอาเงินอีก เอาไปวางกินบักรอดทางหน้าพุ่นนะ นี่ไป
มา
เฮามาฮอดก็สิเห็นเขาเจ้าปลูกใบผักเทียมเต็มเมื่อกี้เฮาขอเพิ่นแล้วเด้อเจ้าของสวนเพิ่นอยู่หั่น บ่ขอบ่กล้าเอาอีหลีเด้นี่ บ่กล้า
นี่เอา
นี่อันนี้เป็นใบผักเทียมหมดเลยนี่
อืมเบิ่งมีฮอดตัวนี่โอ้
ตัวหยัง
ดิ
โอ้ตัวบง
โมเมนตี้ทักอยู่บ่
บ่แม่นแม่นตัวบง
บงบง
นี่อันนี้เป็นใบผักเทียมเดี๋ยวเราเก็บก่อน ไอ้ผัก
เอาไว้ไปกินกับมักรอดเนาะ
ไอ้ไปกินกับมักหลอด ใบผักเทียมอยู่กลางนา
โอ้จักรลีเอาในนี้ดู
สมแบบตุ้ยเว้าเลยเนาะว่าอัน แต่ก่อนเบิ่งคลิปตุ้ยตุ้ยเคยเว้าให้แล้วก็ตุ้ยเคยเว้าให้ฟังอีกว่าไปกินส้ม บ่ต้องเอาใบไปผักเทียมนี่นะไปลักเอานำเขาอยู่อยู่กลางนา แม่นแท้ๆที่แรกคิดว่าตัวย้อยเว้าเสียเส้นเสียเอ็น แล้วก็
น่าเบิ่งผักนอก
ผักนอกอืม
งาม
ผักนอกซาง นี่เก็บอีกก่อน พอที่ตัว นี่ ไป ตัวจองน้อยจะมาตลอดว่ะตัว
กับมาสองสามเทื่อนี่ล่ะส่วนหลายก็มีกินอยู่เฮือนแต่ว่ามาอันนี้เคยมาสองสามเทื่อ
อืม
มานำเขาต้อมอ้าย
อืม
แต่ว่าอยู่สวนมันก็มีให้กินหั่นน่ะ
อืม
แต่ว่าอันนี้ก็มาแบบมันเอาม่วนเอามัน
อ่ะ พอละ
บ่ล่างเลยว่ะ
บ่ไป วันนี้เราจะเข้าไปป่าเหี่ยวกันแล้วเด้อวันนี้เด้อนี่ทุกคนตอนนี้เรามาฮอดผีปราสาทแล้วเนาะหรือว่าป่าเหี่ยว
ฟังแต่เสียง
เออทุกคนฟังแต่เสียง เออปึ๊บตัวเขาบ่เข้าใจเป็นหยังต้องเราต้องมากินอยู่นี่
ก็ก็บ่เข้าใจตัวเองคือกัน
เออที่อูบ่เข้าใจตัวเองกับตัวนี่
แต่แต่กี้นี่เบิ่งเบิ่ง แต่กี้นี่แถวนี้นี่สิแบบแป้นแป้นเลยแหละเป็นทางค่อนข้างว่ากว้างเป็นค่อนข้างว่าใหญ่เป็นทางแบบย่างสะดวกเดี๋ยวนี้แบบ
อืม
บ่มีคนมาเที่ยวละ
ไผสิมาเที่ยว
ส่วนบริเวณบริเวณบนเฮาจี้ไปนี่เนาะเป็นบริเวณที่ว่า ບ່ອນເຂົາເຈົ້າເຜົາ
อืมเผาผี
ບາງທີຕອນມາໃໝ່ໆຫັ້ນນະ
อืม
ຖ່ານຍັງເປັນແດງໆຢູ່ເວລາແລ່ນຜ່ານ
อืม
ແຕ່ເຮົາກໍບໍ່ຄິດວ່າຊິໄປຫັ້ນນະເນາະ
อืม
ກ່ອນເຮົາຊິມານີ້ເຮົາກໍຂໍອະນຸຍາດແລ້ວເດີ້ບອກວ່າ
แม่น
ເຮົາກໍນົບເຮົາກໍຂໍເຈົ້າຖິ່ນເຈົ້າຖານວ່າຂໍກິນແດ່ເດີ້ຫຍັງປະມານນີ້ເຮົາຈຶ່ງມາກິນເນາະເຮົາກໍບໍ່ກ້າກິນໂລເລຄືກັນ
ปานนั้นอัน
ເບິ່ງ ຈາກສະພາບ
เมื่อกี้ยังว่าจะเอาไปฝากไอ้จอย
ເອີທຳອິດວ່າຊິເອົາໄປຝາກເຂົາຄືຮູ້ສຶກວ່າບໍ່ບໍ່ເອົາເຂົາວ່າຮູ້ເລາະເປັນຫຍັງ
อ๋อนี่ก็เป็นทางไปไร่ไปนาเลยเนาะ
ແມ່ນແມ່ນແມ່ນເຂົາເຈົ້າກໍໄປໄຮ່ໄປນາໄປສວນເຂົາຫັ້ນລະ
อ๋อ เดี๋ยวเราก็มากินหน่อยนึงแล้วเราก็สิกลับเนาะ
ແມ່ນທຳແມ່ງທຳແມ່ງບໍ່
เออ
ໄປກໍທຳແມ່ງທຳແມ່ງຄືກັນບໍ່ຮູ້ຊິໄດ້ກິນຢູ່ບໍ່ເນາະ
เออ เบิ่งดูบ่รู้สิได้กินบ่แต่รู้สึกว่ามันคือสิอ่าบ่มีนี่แหละ บ่มีเราก็ไปซอกกินทางอื่นเนาะ
ເຮົາ ຄັນບໍ່ມີນີ້ກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີ້ທຸກຄົນເດີ້ເພາະ ວ່າຊ່ວງແຕ່ກ່ອນມານີ້ກໍແມ່ນປະມານສິບກວ່າປີແລ້ວຫັ້ນນະ
เออ อืม
ສິບກວ່າປີເວລາມັນສຸກນະເປັນຕາສະອອນຫັ້ນນະທຸກຄົນແບບວ່າປ່ານະເປັນ ປ່າ ນະເປັນແບບ ເອີນີ້ເດ້
นี่บักหลอด เออ นี่ดิ
ໄປຍັງໄກ
เป็นอย่างไกลวะ เออ
ເກັບໄປ
ไป
ເພາະວ່າແ
เด้
ຖວ ນີ້ນີ້ແບບຊິເຕັມໄປດ້ວຍມັນມັນສີແດງເປີເຈີເຕັມເຕັມປ່າເລີຍນະ ທຸກຄົນ
อ นี่ทุกคน โอ้ อันนี้มันเป็นทางไปนะอันนี้นะ
ແມ່ນ
สาธุเด้อ ลูกบ่ได้มาลบหลู่ลูกมาขอกินมักรอด แล้วก็ลูกก็สิกลับ
ນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະມັນຫຼາຍເລີຍເດ້ທຸກຄົນນີ້ ແຕ່ວ່າຊ່ວງນີ້ມັນຍັງບໍ່ທັນສຸກ ແຕ່ວ່າເຂົາເຈົ້າກິນຢູ່ຫົງສາເຂົາເຈົ້າຊິກິນປະມານນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ
เออ
ນີ້
นี่เราแต่งเจียวมาทุกคน
ປະມານນີ້ ແຈ່ວສອງອັນນີ້ກໍໄດ້
เพราะว่า
ມາມາເ ຮົາເກັບກ່ອນແລ້ວຈຶ່ງມາເວົ້າອັນນີ້
เออ ไป
ເກັບເຮົາໄປຊອກບ່ອນນັ່ງກິນດີໆເນາະ
อืม เดี๋ยวเราไปซ่อนนั่งกินไม่สวยว่าแถวทุ่งนาบ่
ອື ຫືເຮົາບໍ່ເຫັນໄດ້ຈັ່ງໃດເພາະວ່າມັນສີມັນກົມກືນເນາະ
เออเฮามาเมื่อเราคือบ่เห็น
ມັນເປັນ ສີຂຽວ ເພາະວ່າເຄີຍມາເບິ່ງລາດລາວເທື່ອໜຶ່ງແລ້ວທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າ
เฮาไปกินอยู่ทุ่งนาบ่
ຊອກກໍບໍ່ຄ່ອຍມີແມ່ນ ມາເອົາຖົງນີ້ມາເອົາແຈ່ວມ້ຽນກ່ອນ
อ่ะเจียวเมียก่อนเนาะ
ອືມ ແລ້ວກໍເຮົາຊິພາຍ່າງໄປໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະຍ່າງເຂົ້າໄປໜ້ອຍໜຶ່ງແຕ່ເຮົາຊິຈອດລົດທີ່ນີ້ລະວ່າທາງໃນອາດຊິມີໝາກຫຼອດອີກບໍ່ປະມານນີ້ນະເພາະວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ຂີ້ຕົວະເນາະທຸກຄົນເນາະມັນມີຫຼາຍຕົ້ນນະ
แม่น
ໝາກຫຼອດຢູ່ນີ້ມັນແບບເຕັມ
มันหลายแฮงอันเหลียวไปนี่อืม
ມັນເຕັມ ໄປດ້ວຍດົງ ດົງຂອງຕົ້ນໝາກຫຼອດເລີຍທຸກຄົນ
อืม
ສະອອນສະອອນເວລາເຮົາເຂົ້າມາແລ້ວແບບຕอนມັນສຸກຫັ້ນນະມັນຊິເປັນແບບປາซ่າແຕ່ມັນແບບແດງໝົດເລີຍນະ
เออ
ແດງອ່ອງຕ້ອງເຕັມເລີຍ ໂອ້ໂຫຫຼົ່ນເບິດອູ
ก็น่าจะมีคนมาเก็บอยู่ที่เนาะนี่เนาะ
ມີມີມີເພາະວ່າຄົນຫົງສາມັກກິນໝາກຫຼອດ
มากินมักรอดแบบมักรอดเขียวๆนี่เนาะ
ແມ່ນໄທວຽງເຂົາເຈົ້າຊິກິນໝາກຫຼອດສຸກເນາະ
อืม
ໝາກຫຼອດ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  <laughs> ສຽງເລີ່ມພຽນລະ
เห็นไหมพี่นะพอบ่ตัวจังนี้
ຮະ
พอบ่
ອືມເອົາຊ້ຳພໍກິນກໍພໍລະ
เนาะ
มาไปเก็บทางไหนอีกไป
บอกพอแล้ว
<laughs> เอาเก็บท่าซะนะเดี๋ยวเขาจะพาทุกคนไปเบิ่งนำกันจับนี่นี่เนาะเบิ่งนี่นี่ประมาณนี้เนาะ
นี่ไป
จะอยู่นี่ท่าก็ได้
ไปมาดู
เดี๋ยว เอากระแจให้รถมาเดี๋ยวสิพาทุกคนย่างเข้าไปเบิ่งเนาะว่าสิมีต้นหมากหลอดอีกบ่แต่เฮาอยู่นี่เฮากันแนมเห็นแล้วต้นหนึงนี่นี่อันนี้ก็ต้นหมากหลอดด้วยกันทุกคนเด้แม่นเบิดเลยนี่ทางเทิงนี่นี่นี่แถวนี้นี่แม่นเบิดเลยแต่ว่าต้นนี้นี่ยังบ่ทันมีมากเนาะเพราะว่าเฮาก็บ่กล้าเข้าไปเลิกเด้อทุกคนเด้อ
อืม
เฮาสิพามาเบิ่งหน่อยนึงมันก็อาจสิเป็นทางแบบว่าบ่แม่นตังเว้าเขาเจ้าก็อาจสิเอาไปทางไปเอาไม้หั้นนะ
อืม
ทางไปเอาไม้ทางไปหัวไปสวนเขาเด้ๆอันนี้ก็มีอีกต้นนึงนี่ทางไหนนี่โอ้
ไป
โอ้เจ้าเจ้าเรียกมันเจ้าเรียกมัน เชื่อจ้องไว้ยังเออเอาเบิ่ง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 เออเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาโอ้
ไป
มันยัง
ไป
Run. จะจ้องไว้ยังอ้ายเลยโอ้
โอ้ยขอยาน
ทุกคนผมกูลงสารให้เลยทุกคน
โอ้ยยาน้
โอ
ต้อยนะเสียทุกคน
โอ้เจ็บท้องโอ้จะให้ยัง
ก็ขี้ยานจะเรียนผักค่อย
ป่านแล้วป่านแล้วไก่เลยทุกคนซ้ำนี่ซื่อๆย่างไปในหนึ่งกับมานี่
โอ้ ยไป
เอารอดนี่เลย
พอเอาแล้วเป็นโรคกินมักรอดก่อน
เจ้าสิให้ยัง
โอ้ฉันกลัวยังมีบ้าอูอูเบิ่งเบิ่งเบิ่งว่าฉันโอ้ทุกคนอูยานกูมาแล้วกูต้อยนะอืมตุ้ยนะอย่างที่นั้นแม่ยานโก
มันไม่ได้เข้าไปเลือกเล่นมาได้เดี๋ยวนะทุกคน
โอ้ไม่เลิกกันเด็ก
ไปซ้ำนี่ไปซ้ำนี่ก็แล่นออกมาละ
ทุกคนมันเป็นแต่ยานไปไปกินมักรอด
แบบแบบสถานการณ์แล้วก็เสียงนกก็มาเนาะจุกรูจุกรูจุกรูหลักทุกคนเบิ่งปลานี่แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเจ้าสิย้ายเข้าไปทางในนี่อีกเนาะย่างไปทางในอีก
สวย โอ้ยไปไปแล้วไปกินหมดแล้ว
พอละ
เออพอแล้ว
โหนั่นนี่ซ้ำซ้ำนี่ก็ให้นะทุกคนนะ
ไป โอ้พี่บ้าว่ะโอ้ยไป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  ต้องย่างลวงนี้นำกัน ข้อยบ่เข้าใจเฮ็ดขัวเป็นหยังค่อยมัดลวงนี้เป็นแต่คือบ่มัดลวงนี้ ย่างจะสบาย
มัดลงเลย
เฮาข้ามมาสวนไผ่กับบ่ฮู้ทุกคนตอนนี้
เจ้ามัดลงเลย
แบบเรียนลงนี้
เอา หึ ลงเรียนลงนี้เจ้าขึ้นเบิ่งยามไหนมันสิแล้ว
อืมไป <laughs> ไป อู้ทุกคนอันนี้เป็นน้ำเด้อตัว
น้ำแกน
ไปนั่งกินมองนี่แหละ
มีเขื่อนพร้อมใด
ไปนั่งกินมองนี่แหละ
เด้บนนั้น แถวนอวายเด้ เจ้าหญิงนอวาย
สาวตรงนี้ โอ้โหวิวก็ได้อยู่นะตรงนี้นะ
คัก
สวย สวนมะม่วงตัวนี้
คักบ่
ค่ะ
เด้เด้บนเฮานั่งกินเจ้าเห็นบ่
ฮะ เออเออเห็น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 
เห็นบ่เอ อคักคือหยังนี่
อ่า
ข่อยย่างพามาเหมาะนะเหมาะเจาะแล้วนะ
ป้าทุกคนเมื่อกี้นะอู้โคตรยานเลยตัวยุ่ยนะ อ่านบอกให้อู้เบิ้งเบิ้งเบิ้งเอออู้คิดพยายามมันเบิ้งอันเด้อวันนึงแล้วมันแลนปะโอ้ยใจก็แห้งยานอยู่แล้ว <sighs> เสียทุกคนนี่ใส่ตัวย่อยมันเป็นอันนี้แหละ เป็นอันนี้เด้อ ผมเป็นเธอนี่เธอแรกเลยนี่หลายเธอละ
นั่นน่ะ
จะไปถ่ายคลิปซื่อๆ
นั่นน่ะ ใส่ให้ป้ายสีขนาด จากสีขาวไปสีเหลืองเลยนี่ป้ายสีข่อยนี่
อืม
อะไรมันจะเหมาะเจาะขนาดนี้
ไป
ป้ามือหน้าสวนเจี๊ยบมานั่งกินอยู่นี่บ่เฮา
อืม
เนาะ
อืม
บรรยากาศมันได้อีหลีแต่ว่าสวนไผเฮาก็บ่ฮู้เด้อทุกคนเด้อ บอกเลยว่าบ่ฮู้
อันนี้
<laughs> อันนี้แก้วสองแก้วเด้อทุกคน
เขาส่ง
โอ้บ่มักหวานแต่ว่าข่อยมักหวานก็เลยว่าแยกซะ
นี่
แยกกันแยกกันกินแยกกันอยู่
นี่ นี่ของอู
อันนี้ของอันนี้ของโต้ยเนาะ อันนี้ของโต้ย
โอ้ตายอยากฮู้ผู้ใดดีไซน์ออกแบบ <laughs> โทษตั้งอันนี้นะ
ก็ยังว่าแหละข่อยก็คิดอยู่นี่นะ
ทุกคน <laughs> ถ้าสมมติว่านี่คือร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ข่อย ข่อยก็คิดอยู่ว่าไผเป็นคนเฮ็ดนี่
แล้วเรา มากินข้าวที่ร้านอาหาร <laughs> โอ้ย
กินไหม
อ่ะ อันนี้มักรอดเขาเอามาแต่อันไปแห้วเมื่อกี้เนาะ
มึงดูวิธีกินบอกเขาจะเบิ่งเซ็ตๆได้ใบน่ะเอามือเซ็ตๆลูบๆนี่
อันนี้ อันนี้มันผักเทียมอันนี้มักรอดเนาะพันเข้าไป
อูดองสารสีเปื้อนๆหน่อยนึงเนาะบ่ล้างผักเทียมเลยเนาะ
อืมล่างอยู่เด้อ พูดเดี๋ยวว่า
เพราะที่จริงมันอยู่ทุ่งนาแล้วมันก็บ่บ่ค่อยเปื้อนปานใดเพราะว่าทางพื้นเขาเจ้าก็ปูปูด้วยอันเฟืองอะนะ
มีแต่ขี้ฝุ่นนั่นแหละ
มีแต่ขี้ฝุ่นจับหน่อยนึง
นี่
ก็บ่น้อยเด้อล่ะ
นี่ พันใส่เจียวที่เขาแต่งมาเมื่อกี้นี่
อืมข้อยก็อยากคือกัน
อืม ว้าบอกว่าปลาแห้งมันแซ่บเนาะ อืม
น่ามาเอาอีกบ่
อืม เป็นครั้งสุดท้ายที่สิมานี่ละสิไปป่าแห้วบ่ไปเนี่ยละ ไปเพื่ออันที่แรกอะไปตอนนั้นกับมาสำรวจเทื่อนึงอะไรทุกคนแต่บ่เห็นหมากรอดแม่นบอกเฮามาเทื่อนั้นเฮาบ่เห็นหมากรอด
จ้ะ เออ เป็นน้ำเฮานบเจ้าขอเจ้าถิ่นเจ้าฐานบ่วะ
เนาะแล้วเฮาเห็นเนาะ
อืม
แต่เฮามาเทื่อนั้นเฮาซอกบ่เห็น
เฮามาซอกจั่งใดก็บ่เห็นทุกคนแบบว่า
เฮาซอกบ่เห็นเฮามาเทื่อนึงอะทุกคนเฮาซอกบ่เห็นแล้วเฮาคิดว่าเฮาสิบ่มาแล้วเด้
ก็เลย เห็นอยู่มื้อนั้นเห็นอยู่เล็กๆน้อยๆ
แต่มันอยู่เสา
แม่มันอยู่สูง
แล้วเมื่อกี้พอดีเฮาเหลียววับเอ้านี่ได้หมากรอดเฮายังพากันว่าแนวนี้
อืม เฮาแบบเฮาก็แบบ
มาเมื่อกี้แล้วเฮาขอนบเฮา
เคยมาแล้วเทื่อนึงก็ยังคิดอยู่ว่าเอ้ามันแบบว่ามันบ่น่าจะนั่นนะแบบ
อืม อืม
โอ้คันบ่ได้กินกินมักทันเอาเคยเว้านี่อยู่
อืม
ตามคันว่าทุกคนได้ยินเด้ก็เอามักทันมาเพื่อสิบ่ได้มักรอดหั้นแหละทุกคน
เพราะว่าเฮามาสุดแล้วเฮาบ่เห็นบ่เห็นหมากรอดแล้วมาสุดนี้แล้วเฮาแบบขอนบเจ้าถิ่นเจ้าฐานแล้วเฮาก็พากันเข้าไปหันนบแท้นบว่าทุกคนขอแท้ขอว่าแบบบ่ให้เพิ่นทักเพิ่นท้วงเฮาจังซี้นะ
อีกหลายโพดข้อยอยากเอาของเจ้าปนให้นิดนึง
อืม
ปนไหม
ของเบอร์ของมัน
อ่าของไผของมันว่าซั่น
อ๋อว่า
ของข้อยหวานหวานโพดอีหลีสุดนี้แต่ว่าจ้ำแจ่วอั่นจ้ำหมักส้มๆมันนั้นมักมักรอดบ่ได้ส้มปานใดนะ
อืม
มันเลยแบบว่า
สมัยอย่างน้อยเจ้าก็ไอ้ตีไอ้ต้อมมาตลอดว่ะ
เฮ็ดให้ แม่นมาสองสามเทื่อหยังวะมัน
แต่ก็มีคนอื่นดีว่าที่มากินมักส้มอยู่ไปเฮา
แม่นคนอื่นนำ
เขาก็มาว่ะ
มาข้อยสิเอาสองแก้วสิอืมเฮ้ยก็ได้ทุกคนมันหอมไปที
เอากะหล่ำพันกันเลย
พอดีแซ่บซะนี่บ่ส้มหลาย
ทุกคนอยู่บ้านอู้น่ะมักรอดซ้ำนี้เขาสิบ่กินกันเด้อบ่กิน
เป็นจั่งใดได้กินล่ะ
แซ่บแต่อยู่บ้านอู้น่ะบ่ค่อยมีไผปลูกผักเทียม
เป็นหยัง
ฮะ
เป็นหยังเหรอ
เขาตั้งบ่ปลูก
บ่หาปลาบ่แม่น
ตั้งปลูกตั้งแต่อันสลัดกับหอมบั่วหอมป้อมหอมลาบหอมลาบนี่ปลูกตลอดปีขี้ว่ะ <laughs> น่า
แซ่บแซ่บได้แซ่บได้
ที่แรกเจี๊ยบว่าสิมานำเฮาทุกคนเนาะลูกเจี๊ยบ
คือลูกเจี๊ยบขี้ตัวเนาะ
อืม
แซ่บอีหลีทุกคนบ่ได้แบบบ่แม่นว่าเฮ็ดตั้งแซ่บตั้งหยังใดมันแซ่บอีหลีคุณแต่เทื่ออาจมีบางทีบ่แซ่บก็แซ่บปานใด
แซ่บ <laughs> มีแต่ตัวยั่วอย่างไปนะนี่เอามักรอดมาพันใบผักเทียมมาให้ทุกคนพันเพื่อเห็นเลย
นี่
อ้าวมาคุยเจียวเขาให้ยัง
สองแก้ว
อืม
อืมหอมขั้นก็มีทุกคนแซ่บอีหลีเลย อ้าเย็นดีเว้ย
อืม
ฮ่าบรรยากาศโคตรดีมื้อหน้าชวนเจี๊ยบเอาสาดมาปูนอนนั่งเล่นอยู่นี่ก่อนบ่ฮู้ส่วนให้ดอกแต่เขาเจ้าก็คิดว่าน่าเขาเจ้าก็น่าจะบ่ว่าหยังให้คันเฮาเฮ็ดแนวกินแล้วเฮาเมี้ยนสำคัญก็คือเมี้ยนแหละคันมากินอยู่บ่อนของเขาเจ้าอยู่ฝั่งนั้นเขาเจ้าสิงงว่าเด้
เออว่าสองคนมาเฮ็ดหยังอยู่นี่
<laughs> ปกติบ่ได้ใส่อันนี้เลยทุกคนไปเห็นน้องของ
แฟน แฟนของน้องชายอู่ฮั่นเป็นคนหงสาบังเอิญนะทุกคน
อืม
แฟนของน้องชายอู่ฮั่นเป็นคนหงสาอยู่นี่ละอู้มาแล้วอู้แล้วไปเล่นน้ำสินะละเฮือนเพิ่นละมีมักรอดหลายเพิ่นละชวนกินมักรอดเอาเพิ่นพากินโดยการเอากะหล่ำเอากะหล่ำนี่เนาะมาใส่อ่ำมาใส่มักรอดแนวนี้แล้วก็เอาผักกระเทียมใส่ทางในแนวนี้แต่ว่ามื้อนั้นเพิ่นเอาเอาให้อู้กินนั้นจะเป็นหัวเทียมผักเทียมที่แบบมันยังบ่แก่หั้นนะเนาะตัวเนาะ
แม่น
นี่แนวนี้พันแนวนี้แล้วก็กินแนวนี้เนาะเนาะอืมมันแซ่บอีกแบบค่ะเอาความหมายว่าส้มมาตัดกับฝาดนะแล้วมันจะเข้ากันอืมอืมแซ่บหายด้วย
ต้องแบบผักเทียมผักเทียมพันเอานี่ใส่ในนึงก็แซ่บคือกันเห็นแฟนตนกิน
จักสิเว้าหงสาจักสิเว้าเวียงเนาะ
อืม
ตายบ่กินฮอดแจ่วตัวเองเลยเดี๋ยวนี้
เอ้ากับคนปนกันเออเข้าใจ
อืมหงสาเนี่ย
เอาหน่อยพุทธอูมันสิหมดแล้วดิ
เอาอีกไหมเจ้านะ
แต่เอาอีกบ่
เออเขาบอกไปแล้วเขาอยู่นี่ท้า
นี่ป้าซื้อก็ให้ทุกคนเอ้ยอ่อนแอขนาดอูลองซาน
ทุกคนลองท้าเป็นทุกคนเป็นอู้เบิ่งสิรู้สึกแนวใด
ทุกคนก็บ่เป็นหยัง
ทุกคนสิว่าพวกเราเตรียมกันมาบ่ได้เตรียมเด้ออู้บ่ฮู้เรื่องอู้บ่ฮู้เรื่องหยังอู้ก็ว่าอยู่คือจับกล้องให้
มีหยังจับกล้องให้ทำอิฐข่อยว่าข่อยสิไปคนเดียว
ฮะ
ข่อยทำอิฐข่อยว่าข่อยสิไปคนเดียว
บ้าแล้วเจ้าสิปะข้อยอยู่ผู้เดียว
โอ้โหก็นั่งอยู่รถนั่น
โอ้โหก็มันไม่ใช่ที่อะไรนะตรงนั้นนะ
เสียงเขาเจ้าก็อยู่ใกล้ๆหั่น
เออ
เฮ้ย คันเราบ่คิดว่า ขออนุญาตหยังก็คือบ่บ่ย้านส่ำนี้นะ
เออ
ตอนเราขออนุญาตล่ะคือว่าเป็นขี้ย้านขี้ย้านอย่างนี้ปกติก็บ่ได้ย้านหยังเดะ
เออ เขาเข้ามาชุดหนึ่งแล้ว เมื่อเมื่อสองสามมื้อก่อนค่ะ
อืม
แต่ว่าก็แปลกอ่ะทุกคน ตอนเมื่อเขาเข้ามาสำรวจเขาบ่เห็นหมากหลอด แต่ปั๊บแต่เขาขออนุญาตปุ๊บแล้วเขาเข้าไปแสนเขาเห็นหมากหลอด
แม่น
เออ
แม่นบ่ได้หลายอีก
บ่ก็หลายอีก งงบ่ อืมบ่เชื่อก็เป็นตาเชื่อเด้เนาะใบผักเทียมนี่แซ่บเลย
อืมแซ่บเฮงแซ่บให้แซ่บปลาร้าปลาเลือมาแกงนอกินอยู่นี่บ้าบรรยากาศตำบักหุ่งปิ้งปลา
อืม
เอาสาดมาปูหรือว่านั่งกันโต๊ะเขาจะดีไซน์ผิดพลาดออกมา
เขาว่าเขาบ่ผิดพลาดติบางเทื่อเป็นญ้อนตัวเราเตี้ยติบ่
จะโพดตัวหอเตียงก็เบื่อ
ทุกคน เบิ่งเด้อโต้ยว่าโต้ยบ่มักกินโต้ยบ่มักกินเค็มบ่มักกินนัวโต้ยมักกินหวาน อันนี้มันอันนี้มันเจียวอู้หมดเจียวตัวเองบ่กิน
มัน
มากินเจียวหมู่
ป้าบ่กินว่าซัดเหลือซ้ำนี้ได้บ่กิน
เหลือส่ำนี้อีหยังเจ้าเอามาน้อยเดียวนึงนี่ก็ยังบ่หมดแน่ของข้อยหมดพู้นน่ะอือฮึเออ
เมื่อวะนี่ เมื่อวะนี่นี่
อืมนี่
เมื่อวะนี่
นี่เจ้าค่อยกินก็หมดแล้วนี่
นี่ นี่ค่อยก็ได้
หมดเนาะทุกคนมักรอดปลาแห้วเฮากะมื้อนี้ก็ประมาณนี้แหละทุกคนเอาบรรยากาศ <laughs> สิว่าบรรยากาศผีภาษา ทุกคนเกิดมานะรู้สึกว่าตั้งแต่อู้เฮ็ดคลิป YouTube มานะสิ่งที่อู้บ่ได้เฮ็ดอีหยังอู้ก็ต้องได้เฮ็ดสิ่งที่แบบบ่คิดอยากเฮ็ดก็ต้องได้เฮ็ดบ่อยากเจอก็ต้องได้เจอรู้สึกว่าชีวิตก็เปลี่ยนไปหลายเลย
ตัวอย่างมาเจออ่าโต๊ะที่ออกแบบผิดพลาดตัวนี้แหละ
<laughs> ทุกคนเบิ่งอันนี้มันโต๊ะเนาะอันนี้มันตั้งแบบว่าเขานั่งแบบเขาตั้งใจนั่งสิเด้อคุณมันเพียงพอตัวว่าตัวนั่งลุมบ่ได้ก็เลยขึ้นมานั่งเทิงซะ
สะดวกกว่า
สะดวกกว่าอ่าดอนทางหน้าอู้นี่ก็คือเป็นแม่น้ำแก่นเนาะเป็นแม่น้ำแก่นแม่น้ำแก่นนี่แต่ก่อนเป็นแม่น้ำใหญ่บ่ตัว
ก็บ่ได้ไงประมาณนั้น
อืมแต่ว่าเขามาเฮ็ดเขื่อนเนาะแล้วก็
แม่น
ทางหลังนี่ก็สิเป็นสวนมังโมแล้วก็เป็นสวนอ่ากระเทียมอยู่นำทุ่งไร่ทุ่งนาสิหั้นนะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อันนี้ก็เป็นต้นมะงำนมเนาะกะมื้อนี้ก็ประมาณนี้เนาะทุกคนเอาอ่าพาทุกคนไปกินมักส้ม
มักรอดกับเบิดเลยทุกคนเด้อมัน
ไปกินหมากหลอดอยู่ป่าแห้วเอามักหลอดอยู่ป่าแห้ว
มันแม่ โอ้ยยัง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 
มากิน มากินมาฝากทุกคนเนาะตัวบอกว่าตอนสมัยที่ตัวยังน้อยหรือว่ามักมากินกับอายแล้วก็มักมากินกับหมู่กับคู่แต่ว่าอันนี้อู้ก็เป็นครั้งแรกที่มาเนาะแล้วก็ปกติไผสิมากินมักส้มอยู่ป่าซาไผสิเอามักส้มอยู่ป่าซามากิน
อ้าวอ้าว
ก็ ก็มีตั้งแต่
อ้าว ไอ้
ตัวย่อยเสียเส้นนี่แหละจะค่อยมี
หมดกัดโอ้ย
หมดกัด
หมดส้ม
หมดส้ม <laughs> อ่ะทุกคนคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อู้เด้อทุกคนตอนที่อู้อันเออตอนที่ตัวอีอันแลนปะอู้นะอู้ยานแท้ได้บ่แม่นยานลื่นๆได้
น่ะ ไม่ได้เขาก็ว่าความผิดข่อยเบิดแหละมัน
ผิดแท้ตัวเองผิดทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์เว้าให้ตัวย่อยเด้อ <laughs> อ่ะพวกเราก็บ่ฮู้ว่าสิอยู่อ่ะหงสาจักมื้อเนาะคือสิอยู่ไปเรื่อยๆแหละเลาะไทยหันไทยนี่ไปเรื่อยๆแล้วก็สิออกไปหลวงน้ำทาแล้วก็สิออกไปบ่อแก้วแล้วก็จบทริปเหนือนี่กลับมาก็ออกบ้านมาได้คันถ้าฮอดวันที่สิบหกนี่ก็อู้ก็ออกบ้านได้ประมาณเดือนหนึ่ง <laughs> เพราะว่าได้
ให้เจ้าดีซะข่อยบ่ดีในสายตาคนอื่นก็อย่า
<laughs> เฮ้ยตายละเว้าคือก็ได้อ่ะทุกคนคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายตุ้ย
บ๊ายบาย